สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่พี่น้องทุกๆคนนะครับผม ขณะนี้อยู่กับช่องสายลุยสายเลาะ Official วันนี้ลมเบาหน่อยครับผม <coughs> เบากว่าเมื่อวานหน่อยครับผม แต่อากาศเย็น เย็นกว่าเมื่อวาน ตื่นเช้ามาครับผม คลิปแรกแหกหมาน ตื่นเช้ามาตื่นก่อนได้เปรียบ ได้เปรียบตรงไหน ได้เปรียบกับ การสูดบรรยากาศที่สดชื่น หน้าหนาวแล้ว มิสเตอร์ยัน ออกกำลังกาย เนี่ย สนามตัดหญ้า ครับ นู่นแท็กซี่สายลุยจอดอยู่โรงรถครับผม เนี่ย บ้านสวน บ้านสวนที่อบอุ่น บ้านหลังใหญ่อยู่ที่ขอนแก่นแกไม่อยู่ครับผม แกมาอยู่ที่บ้านสวน โคราชพิมาย บรรยากาศดีมาก อยู่ข้างไร่มัน แล้วครับอีกแปลงหนึ่งอยู่ตรงนู้นครับ ที่พี่น้องเขามาซื้อใหม่ครับผม ต้นมหัด มหัด มหัด ออกลูกแล้วครับผม น่าจะอีกอาทิตย์หนึ่งได้กินลูกสุกครับผม อาหารป่า เดี๋ยวนี้หากินยากแล้วนะครับผม ลูกมหัด เสีย โอ้ยลมวอยวอย นิ่งกิ๊บลม แต่อากาศเย็นมาก วันนี้ก็ ทาสี นี่ทาสีอันนี้ แล้วก็ตัดกิ่งไม้ ตัดกิ่งไม้ทาสีแล้วก็ตัดหญ้าที่เหลือ บ่อปลา สะอาดเรียบร้อยแล้วครับผม ยังเหลือแต่ ซซ่อนขี้เยื่อขี้ขยื่อ เอามาพาไปดูอะไรครับผม อันนี้เข้าใกล้ไม่ได้ครับ เข้าใกล้แล้วก็ ฤทธิ์ร้ายแรงครับอันนี้ ถึงถึงถึง เพีย เพีย อุ้ย ลูกอะไร ทำไม เป็นพวงแบบนี้ หมามุ้ย <laughs> เป็นพวงเลยครับ เข้าที่แล้วต้องเอาตัด ตัด ให้มันเรียบร้อยแต่เอาไว้ตัดทีหลังเพราะว่ามันจีคัน นี่ครับ ยังแค่นี้ นี่หอคอยครับ หอคอย นู่น พี่สาว ตื่นมา จากเห็ดยางโกกกแกกกแกก เห็นไหมครับ ตื่นมาก็ได้กินโลด บรรยากาศยามเช้าๆครับผม ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง อย่าเจ็บอย่าจนกันนะครับดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผม เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมใกล้จะครบพันคนแล้ว ครบพันคนเมื่อไหร่ เดี๋ยวเรามาจับฉลากกันครับผม ฝากด้วยครับกับช่องสายลุยสายเลาะ Official ชื่อช่องนี้มีแต่ความม่วนความฮา อาจจะไม่มีสาระบ้างในบางที แต่ก็ ขอให้พี่น้อง รับชมรับดู ครับผม ตรงนี้ก็ สวัสดีครับผม เดี๋ยวไปเตรียมตัวทำงานก่อนครับผม